สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมดอกกุหลาบนะคะ ที่พี่เดียวอยู่เนี่ยคือร้านอาหารคุณจ๋าที่ตำบลยี่สารจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็เจอต้นกุหลาบมาเพื่อนๆ ดอกเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ตอนนี้พี่เดียวก็เริ่มที่จะปลูกกุหลาบไว้ที่บ้านเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อุ้ยดอกนี้เพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีลมแรงเลยค่ะ อุ้ยมาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อืม สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ